สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ อยู่ในโซนของขวัญของฝากนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือนะคะ มากมายหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมใหญ่ รวมไปถึงนะคะ ผ้าห่มสวยๆนะคะ คุณลูกค้าที่เห็นอยู่ทางด้านบนนี้ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าอยากได้เนี่ยอยากช็อปนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ติดโบไว้เยอะแยะมากมายที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าค่ะช่วงนี้ค่ะ ที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จะเป็นช่วงนะคะ เทศกาลงานเกษียณค่ะ คุณลูกค้าค่ะเทศกาลงานเกษียณนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ของขวัญของฝากนะคะ ผ้าไทยนะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ คุณลูกค้าขาเซตนี้ 590 บาทแบบนี้คุณลูกค้านะคะ ก็จะส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีผ้าโสร่งแล้วก็มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้นะคะ อยู่ในเซตเดียวกันแบบนี้นะคะจะจำหน่ายราคาอยู่ที่ 590 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะพี่ๆจ๋าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ จะรับกี่เซตรับกี่กล่องแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย แต่ถ้าสั่งซื้อคุณลูกค้าอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างจังหวัด วันนี้คุณลูกค้าขาสั่งซื้อนะคะ 10 กล่อง 10 เซตขึ้นไป วันนี้คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีนะจัดส่งให้ฟรีแต่ถ้าสั่งซื้อไม่ถึงนะคะ ทางร้านขออนุญาตนะคะ บวกเพิ่มออเดอร์ละ 100 บาท อย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อเริ่มต้นที่กี่กล่องก่อน สั่งซื้อเริ่มต้นที่ 3 กล่องนะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าจะแพ็คลงลังพอดีอยู่ที่ 3 กล่องนะ ราคานะคุณลูกค้าขาเซตนี้นะคะ ราคาเซตละ 590 บาท ราคาเซตละ 590 บาทค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชื่นชอบสนใจนะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ เซตนี้ 130 บาท คุณลูกค้ารับ 10 เซต 1,300 บาทแค่นั้นค่ะ คุณลูกค้าใช้งานวันไหน คุณลูกค้าใช้งานวันไหนคะ จัดส่งจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณพี่จ๋า สั่งซื้อสั่งทำ10 กล่อง 1,300 บาทใช่ไหมนะคะ จัดส่งฟรี จัดส่งให้ฟรีเลยคุณลูกค้าค่ะ แต่คุณลูกค้านะคะ ต้องโอนเงินครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเก็บเงินปลายทางได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ถ้าเป็นงานออเดอร์จะมีโอนมัดจำครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งสามารถเก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน หรือว่าคุณลูกค้าจะโอนนะคะ ก่อนส่งสินค้าก็ยินดีค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะ คุณลูกค้าจ๋าแต่เริ่มต้นคือต้องมีโอนมัดจำครึ่งหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยเนาะรวมไปถึงค่ะ งานผ้าไทยของฝากนะวันนี้นะคะ ในรูปแบบของผ้าห่มค่ะผ้าห่มผ้าคลุมนะคะ ผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ราคากล่องละ 450 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อเริ่มต้นที่ 3 กล่องค่ะ คุณลูกค้าคะราคากล่องละ 450 บาท แล้วก็มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอยู่ที่ 100 บาท แต่วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ 10 กล่อง ขอบพระคุณมากๆนะคะ เพราะว่ามีคุณลูกค้าซื้อจริงๆนะซื้อนะคะ